สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีการรายงานข่าวนะครับว่าเวลานี้ธนาคารกลางของอินเดียนั้นเร่งนำทองคำกลับประเทศนะครับหลังจากที่ตะวันตกนั้นเดินหน้าอายัดทรัพย์ของรัสเซีย ในขณะเดียวกันนั้นก็พบว่ารัสเซียเองก็กักตุนทองคำ เพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับ มูลค่าเทียบเท่าทุนสำรองของสเปนและก็ออสเตรียหลังจากที่ถูกคว่ำบาตรของตะวันตก รายละเอียดทั้งหมดของเรื่องนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้วฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate กันก่อนท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ สำนักข่าวบลูมเบิร์กนั้นรายงานว่าธนาคารกลางของอินเดียได้เร่งดำเนินการนำทองคำสำรองกลับสู่ประเทศอย่างต่อเนื่องภายหลังเหตุการณ์ที่ชาติตะวันตกดำเนินการอายัดทุนสำรองของรัสเซียในปี สองพันยี่สิบสอง หลังการที่พวกเขาเปิดปฏิบัติการทางทหารเต็มรูปแบบต่อยูเครนส่งผลให้ปัจจุบันธนาคารกลางของอินเดียนั้นถือครองทองคำสำรองในประเทศมากกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทองคำสำรองทั้งหมดซึ่งเพิ่มขึ้นเกือบสองเท่าจากสัดส่วนเมื่อสี่ปีที่ผ่านมา ตามการรายงานประจำปีคือ ว่าด้วยทุนทองคำสำรอง ต่างประเทศที่เปิดเผยนะครับ ทางด้าน ธนาคารกลางของอินเดียได้นำทองคำกลับประเทศแล้วเกือบหกสิบสี่ตันในช่วงหกเดือนแรกของปีงบประมาณที่เริ่มต้นในเดือนเมษายนนี้โดยปกติแล้วธนาคารกลางของอินเดียมักเก็บทองคำบางส่วนไว้ในต่างประเทศณธนาคารกลางของอังกฤษและธนาคารเพื่อการชำระหนี้ระหว่างประเทศนะครับณสิ้นเดือนกันยายนธนาคารกลางของอินเดียถือครองทองคำสำรองแปดร้อยแปดสิบตันโดยห้าร้อยเจ็ดสิบหกตันถูกจัดเก็บไว้ในประเทศซึ่งถือเป็นสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์เมื่อเทียบเท่ากับสัดส่วนทองคำที่จัดเก็บในประเทศซึ่งเคยอยู่ที่ปริมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของทุนสำรองทั้งหมดในเดือนกันยายน รายงานระบุว่าในแง่มูลค่าทองคำคิดเป็น สิบสามจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ของทุนสำรองทั้งหมดณสิ้นเดือนกันยายนเพิ่มขึ้น สิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ณสิ้นเดือนมีนาคมแม้ว่าธนาคารกลางของอินเดียจะไม่ได้ระบุเหตุผลอย่างเป็นทางการสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้แต่นักเศรษฐศาสตร์บางส่วนชี้ว่าการเคลื่อนไหวดังกล่าวอาจมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มการควบคุมสินทรัพย์ทองคำของประเทศหลังจากที่กลุ่มประเทศ จี เซเว่น รวมถึงสหรัฐและสหภาพยุโรปได้ดำเนินการยึดทุนสำรองของรัสเซียในปี สองพันยี่สิบสอง ในช่วง สี่ ปีที่ผ่านมาธนาคารกลางอินเดียได้นำทองคำกลับประเทศเกือบ สองร้อยแปดสิบ ตันด้านนิ รามาลาสิทธารามาน ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอินเดียกล่าวเมื่อเดือนกันยายนนะครับว่าธนาคารกลางอินเดียกำลังดำเนินการตัดสินใจอย่างรอบคอบเพื่อกระจายความเสี่ยงของทุนสำรอง กรเรฟกาปูหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์จาก Industry Bank ได้ให้ความเห็นนะครับว่าในเมื่อเรามีความสามารถในการจัดเก็บทำไมไม่ไม่นำกลับมาเก็บเองพร้อมบอกว่าการตัดสินใจที่จะมีทองคำอยู่ในมือของตนเองในยามที่สถานการณ์ไม่แน่นอนเช่นนี้เป็นสิ่งที่สมเหตุสมผลและธนาคารกลางหลายแห่งกำลังดำเนินการเช่นเดียวกันนี้ ธนาคารกลางของอินเดียยังเป็นหนึ่งในผู้ซื้อทองคำรายใหญ่ของโลกเพื่อลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์สหรัฐและสินทรัพย์ที่เกี่ยวข้องโดยได้ทยอยลดการถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นกระบวนการที่เริ่มต้นขึ้นก่อนที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะกำหนดภาษีนำเข้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่ออินเดียสำหรับการซื้อน้ำมันจากรัสเซียเสียอีกปัจจุบันนั้นอินเดียมีทุนสำรองเงินตราต่างประเทศรวม ทั้งสิ้น เจ็ดแสน กับอีก สองหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐณวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นปริมาณที่ใหญ่เป็นอันดับสี่ของโลกและเป็นเพียง และเพียงพอต่อการครอบคลุมการนำเข้าได้นานถึง สิบเอ็ด เดือนด้วยกัน ในขณะเดียวกันนั้นสำนักข่าวบลูมเบิร์กนั้นก็ยังได้รายงานผลการศึกษาล่าสุดพบว่าการซื้อทองคำของชาวรัสเซียมีแนวโน้มเทียบเท่ากับทุนสำรองของรัฐบาลสเปนและออสเตรียเนื่องจากทองคำได้กลายเป็นหนึ่งในทางเลือกในการออมทรัพย์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของประเทศในช่วง สี่ ปีที่ผ่านมา ตามรายงานนั้นบอกว่า นักวิเคราะห์ทางการเงินและผู้จัดการความเสี่ยงที่มีประสบการณ์ในภาคสินค้าโภคภัณฑ์ของรัสเซียคาดการณ์ว่าการซื้อทองคำแท่งเหรียญและเครื่องประดับในระดับค้าปลีกในปีนี้จะพุ่งสูงถึง หกสิบสองจุดสอง ตันหรือว่าเกือบ สอง ล้านทรอยออนซ์ผลรวมของการซื้อทองคำค้าปลีกตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง มีการคาดการณ์ว่าจะสูงถึง สองร้อยแปดสิบสอง ตันเนื่องจากชาวรัสเซียนั้นกำลังแสวงหาวิธีใหม่ๆในการรักษามูลค่าความมั่งคั่งภายหลังจากที่พวกเขาถูกตัดขาดจากทางเลือกในการออมแบบดั้งเดิมโดยเฉพาะสกุลเงินตราต่างประเทศ กระแสความต้องการทองคำในประเทศรัสเซียได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง โดยทองคำได้กลายเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยที่ได้รับความนิยมเนื่องจากอุปสงค์ในประเทศได้รับการสนับสนุนจากการซื้อของธนาคารพาณิชย์รัสเซียและการยกเลิกมูลภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับการซื้อทองคำค้าปลีกดมิทรี ซาคาตอฟนักวิเคราะห์จาก บี ซี เอส Global Market ในกรุงมอสโกบอกว่าในอดีตบุคคลทั่วไปมักนิยมลงทุนในอสังหาริมทรัพย์และสกุลเงินตราต่างประเทศแต่ภายหลังข้อจำกัดที่เกี่ยวข้องกับการคว่ำบาตรทำให้การใช้สกุลเงินตราต่างประเทศเป็นวิธีที่สะดวกน้อยลงในการรักษามูลค่าเงินออมและด้วยเหตุผลนี้อุปสงค์ทองคำจึงเพิ่มขึ้นตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ธนาคารพาณิชย์ในรัสเซียส่วนใหญ่ได้ยกเลิกบริการฝากเงินสกุลยูโรและดอลลาร์สหรัฐขณะที่การทำธุรกรรมข้ามพรมแดนด้วยสกุลเงินเหล่านี้ทำได้ยากขึ้นเรื่อยๆคาสตอฟนั้นระบุว่าเป็นไปได้ที่ชาวรัสเซียบางส่วนจะมีการย้ายทองคำที่กักตุนไว้ไปยังต่างประเทศเพื่อเป็นช่องทางในการโอนย้ายเงินทุนถึงแม้จะปริมาณที่แน่นอนจะไม่สามารถประเมินได้ก็ตามรัสเซียนั้นเป็นผู้ผลิตทองคำรายใหญ่อันดับสองของโลกโดยมีการขุดทองขุดทองคำมีมากกว่าสามร้อยตันต่อปีอย่างไรก็ตามนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นมาทองคำแท่งของรัสเซียถูกห้ามไม่ให้เข้าสู่ตลาดตะวันตกและสมาคมตลาดทองคำแท่งแห่งลอนดอนซึ่งเป็นผู้กำหนดมาตรฐานการค้าทองคำระดับโลกก็ไม่ยอมรับทองคำจากรัสเซียอีกต่อไปเพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์ดังกล่าวรัฐบาลรัสเซียจึงได้ยกเลิกภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับการซื้อทองคำค้าปลีกเพื่อกระตุ้นอุปสงค์ในประเทศและช่วยให้นักขุดทองที่ถูกคว่ำบาตรสามารถหาทางเลือกอื่นแทนการส่งออกได้ หากไม่มีอุปสงค์ในประเทศที่แข็งแกร่ง นักขุดทองรัสเซียจะประสบปัญหาใหญ่กว่านี้เนื่องจากธนาคารกลางรัสเซียซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นผู้ซื้อทองคำอธิปไตยที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้หยุดการซื้อในปี สองพันยี่สิบ และถึงแม้จะเปิดประตูกลับมาซื้ออีกครั้งในปี สองพันยี่สิบสอง แต่ทุนสำรองทองคำก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงมานานหลายปีแล้วอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ล้านทรอยออนซ์ยอดขายในประเทศยังได้รับการสนับสนุนการซื้อของธนาคารพาณิชย์รัสเซียที่ถูกประเมินนะครับว่าถือครองทองคำถึง ห้าสิบเจ็ดจุดหก ตันในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบห้า นี้โดยบริษัทดังกล่าวได้จ่ายได้ใช้แบบจำลองทางเศรษฐมิติแล้วก็ในส่วนของการใช้ เอ ไอ เนี่ยครับเพื่อการวิเคราะห์ตีความข้อมูลตลาดสินค้าโภคภัณฑ์ที่ซับซ้อนนอกจากนี้การซื้อขายในประเทศแล้วในเดือนนี้รัสเซียยังได้เริ่มการซื้อขายทองคำจริงในตลาดหลักทรัพย์เซนต์ปีเตอร์เบิร์กซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามในการแทนที่เกณฑ์มาตรฐานราคาของ ทองคำโลกแต่จนถึงขณะนี้การขายทองคำแท่งไปเพียงเล็กน้อยในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยครับก็มีการคาดการณ์กันว่าการส่งออกทองคำนั้นก็จะลดลงเพียงเล็กน้อยการเปลี่ยนแปลงในอุปสงค์ภายในประเทศนี้ชี้ให้เห็นว่ารูปแบบการค้าและพฤติกรรมการออมอาจจะไม่กลับไปเป็นแบบเดิมแม้ว่ามาตรการการคว่ำบาตรจะผ่อนคลายลงก็ตาม คาสตอฟนั้นบอกว่าเราสงสัย หากว่ามีการยกเลิกมาตรการการคว่ำบาตรทุกคนนั้นจะเริ่มขายทองคำหรือไม่เนื่องจากความไม่ไว้วางใจต่อเงินดอลลาร์และยูโรนั้นยังคงอยู่ต่อไปนั่นก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของทองคำซึ่งเวลานี้หลายฝ่ายนั้นก็มองว่าเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยที่สุดธนาคารกลางของอินเดียนั้นก็เร่งนำทองคำกลับมาเก็บในประเทศนะครับในขณะเดียวกันนั้นผู้บริโภคของรัสเซียก็ ปัจจุบันนั้นเรียกว่าออมด้วยการซื้อทองคำแล้วทำให้ทองคำในประเทศนั้นพุ่งขึ้นจำนวนมากนะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจที่ช่อง THAUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้อย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate ในทุกๆวันท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่ผมนำเสนอนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานการณ์ความขัดแย้งเรื่องของข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจเรื่องของการเมืองนะครับรวมถึงเรื่องของสาระความรู้ทางด้านเทคโนโลยีเข้ามาแล้วก็สมัครสมาชิกรายเดือนกันได้นะครับลิงก์อยู่ใต้ข่าวนี้แล้วหรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนด้วยการ มอบ Super Sticker Super Chat นะครับสำหรับข่าวที่ท่านชื่นชอบนะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังกันแล้วก็อย่าลืมนะครับสนับสนุนช่อง THaUpdate ผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชีก็ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 นะครับ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 วันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ครับ